กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป อันนี้ก็เคยทำเคย เคยพูดไปแล้วนะอืม เรื่องเกี่ยวกับพระเล่นโซเชียลเนี่ย จริงๆเขาไม่ค่อยอยากให้เล่นหรอกนะพระเป็นพระเนี่ยนะอืม ถ้าเราจะเล่นเราต้องเล่นให้เกิดประโยชน์ <coughs> เกิดประโยชน์ต่อ เหล่ามนุษยชาติ เกิดประโยชน์ต่อญาติต่อโยมอะ เวลาเราจะโพสต์จะอะไรอะไรเงี้ย อ่าสวดมงสวดมนต์ไม่ต้องไปโพสต์หรอก มันไม่มีประโยชน์นะ โย โส ภะคะวะ อาระหัง รับกิจนิมงนิมนต์ โยมมาถวายภัตตาหงภัตตาหารไปถ่ายกับพงกับข้าวไม่ต้องจำเป็นต้องไปถ่ายและไปโพสต์ เพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์ ไปขับรถไปเที่ยวตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้รับกิจนิมนต์ตรงนั้นเที่ยวไอ้ไปคณะสงฆ์มีงานประชุมหรือ แม้กระทั่ง สวดปฏิโมกข์ในโบสถ์มึงยังไปถ่ายไปโพสต์อีก เออมันไม่จำเป็นโยมเขาไม่อยากเห็นหรอกนะท่านนะ ลองไปเช็คดูไอ้ไลฟ์ของท่านดิ มีใครไลฟ์ให้ มีไลฟ์กี่ไลฟ์มันน่าเบื่อเข้าใจไหมน่าเบื่อและมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อญาติต่อโยมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะโพสต์ถ้าอยากจะเล่นทำให้มันเกิดประโยชน์ เทศนาธรรมอะไรก็ได้ที่คิดว่ามันเกิดประโยชน์ต่อญาติต่อโยมคิดทำให้โยมมีปัญญาขึ้นนะฝากไว้แค่นี้บอกหลายครั้งแล้ว